ดอกแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นตู้เดิมนะครับ ตู้เดิม ตู้เดิมนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่บอกก็จะล็อกได้เหมือนเดิมครับ เราไม่ได้บ ลูทูธนะครับ สนุกทุกสีซ่าไม่มีซ้ำ เบสแน่นกระชับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คันนี้มาทำตู้ใหม่นะครับ เสียงก็จะดีขึ้นนะครับ เบสก็จะแรงขึ้น และก็ จะออกเสียงก็จะออกนอกรถดีดีขึ้นนะครับ แนวแนวฟังนอกรถนะครับ ของเดิมจะเป็นแนวฟังในรถแบบแต่ว่าเปิดแรงไม่ได้นะครับ ฟังได้ทุกแนว แรง อันนี้เป็นดอกโครงปั้มแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ มันก็จะได้ระดับหนึ่งนะครับ เปิดแรงมากก็จะดอกก็จะพัง วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ